สวัสดีค่ะ โอ้แอปนี้ อันนี้ดินจีน มันแข็งมากกัดไม่เข้าอ่ะทุกคน กัดไม่เข้าเลยค่ะ เนี่ยทำคลิปไปรอบนึงแล้วแต่ไม่ได้ลงนะ เพราะว่ามัน มันกัดไม่ได้ หอมจังเลยอ่ะ ดินเนี่ยค่ะ อ่าในนี้มีดินรัสเซีย เนี่ย ดินรัสเซียที่ตัวเค็มๆที่แม่จ๋ากินเปล่าๆไม่ได้นะคะ เอามาผสม อันนี้ก้อนหนึ่งแล้วก็ดินจีนก้อนหนึ่ง เนี่ยค่ะ ดินรัสเซียก้อนหนึ่งแล้วก็ดินจีนก้อนหนึ่ง ดินจีนมันเอ่อมันมีก้อนนุ่มๆที่เขาเผาอ่ะ มัน มันขมค่ะ มันกินไม่ได้ อุ้ยแต่หอมมากเลย เดี๋ยวจะกินไม่จุ่ม อ่ะแข็ง อืม เออแช่น้ำอันหนึ่ง ลืมล้างเล็บ พอเคี้ยวไปมันก็มันเลยค่ะ มันก็มันนะคะ แต่ว่าแข็ง อ่ะ ปากแดงฮะแอป แอปนี้ อ่า อ่า กินหินเลย แข็งมาก เนี่ยใช่แล้วมันจะเปื่อยออกดินจีน อืม ดินจีน ดินรัสเซีย ตัวเค็มกับดินจีนตัวนุ่มๆเอามาผสมกัน เป็นครีมแล้วก็เอาดินจีนตัวแข็งๆเอาลงไปเคี้ยวก็อร่อยดี อืม คุณถามว่ากลืนไหมกลืนค่ะ ซื้อมาแพงไม่กลืนได้ไง อืมอร่อยมากเลย อืม อืม แต่โดนน้ำมันก็จะเปื่อย อืม แข็งมาก พอโดนน้ำมันก็จะออกเป็นชิ้นแบบนี้ อันนี้ค่ะ อืมมันได้ยินเสียงแตกไหม แตกแปะแปะ เนี่ยค่ะ อืม อืม อ่ะมันออกจากเป็นชิ้น ตัวข้างในยังไม่แตก อืม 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 อืมน้อยหมดแล้ว มันมาก อืม คืนอย่างมันเลยคำโต กินวิตามินซีก่อน ของวูดดี้นะคะ ชื่นใจ ดินน่ะคนที่ที่อยากกินดินน่ะมันเกี่ยวกับ แร่ธาตุในร่างกายเก็บไว้ก่อน เกี่ยวกับ ร่างกายบางคนน่ะต้องการแร่ธาตุนะคะ ไม่ได้ว่าอยากจะกินก็ก็กินสุ่มสี่สุ่มห้า กินเมื่อร่างกายต้องการนะคะทุกคน อย่าลืม กินของมีประโยชน์ด้วยค่ะ ซื้อไว้เป็นแพ็คเลย อืม ติดฟันนะเนี่ย ฟันไม่สวยเลย หมดเลย หอมหอม ชื่นใจ โอ้ยหอม หอมมาก ดิน ดินเผาเอามาผสม แล้วก็ดินรัสเซียมาผสม น้ำร้อน มันแตกแล้วผสมรวมกันแล้วมันจะหอม เค็มเค็ม ขมขม ขมนิดนึง ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ากินดินแล้วก็อย่าลืมกินอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย ขอบคุณ เอฟ ซี ที่กินดินนะคะ ขอบคุณนะ เดี๋ยวแม่จ๋ารอสั่งดินตัวใหม่มาก่อน ตอนนี้สั่งดินไป แต่ว่าเขายังทำไม่เสร็จค่ะ อืม แต่ดินจีนฟันโยกเหมือนกันนะคะ ดินจีนเนี่ย จากที่เราเคยกินดินรัสเซียถามว่าเหมือนกันไหม มันจะแตกต่างตรงที่ว่ามันแข็ง ดินจีนมันจะแข็ง แข็งเหมือนดิน ดินจีนเอาไป ไปเผาอะ เอาไปลมควันไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไป ไปเผาจากที่ดูประเทศจีนเขา เขาทำดิน ดินกินได้นะ ดินเผา อืม ชอบกินก็กิน ถ้าไม่ชอบก็ไม่กิน ถ้าร่างกายมันต้องการก็จะกิน ถ้าร่าง ร่างกายไม่ต้องการก็คือ มันก็ไม่ได้อยากนะคะ คนที่อยากกินดินคือร่างกายต้องการแร่ธาตุค่ะ นะคะทุกคน มีสาระค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ หอม